มันต้องใกล้ประมาณไหน
ชวนลองเลย เอาขึ้นมาอีกแกล็กหนึ่งชวนชวนปรับเซ็นเซอร์ขึ้นอีก อ่ะอีกแก๊กหนึ่งอีกแก๊กหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อ่ะ ชวนลองเดินเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ดู ไป ถ้าไกลไปเราก็ปรับลง
ไม่ใช่ค่ะ
ปรับลงแกล็กหนึ่ง โอเค ลองลองออกมาบ้างไหม
อ่ะตรงเนี้ยเราก็
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะพอละ
เพราะว่าจังหวะแบบเดินมาพอดีจะได้ไม่ต้อง
อันนี้เป็นขาออก ออกก็จะทัดบริเวณนี้
ข้างในก็คือ
ใช่ครับใกล้ๆ
เนี่ยนะ
แค่นั้นเอง
อืม
อันนี้เป็นโนทัชไม่ต้องสัมผัส
ค่ะ
ไม่ต้องเมนทนั้น คือถ้าเป็นอีกแบบจะต้องไปกดเปลี่ยนถ่าน
ค่ะ
อันเนี้ยพอไม่โดนโอกาสเสียก็จะยิ่งน้อยลง
ค่ะจะได้ไม่
ใช่ แล้วเราจะใช้ส่วนไหนจะใช้ศอกใช้ตัวใช้แขนอะไรก็ได้
ถ้าเราถือ
ได้หมดเลย ได้หมดเลย
งั้นแปลว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายเบรกเกอร์ออกจากกันเราสับ
อืม
power supply เราก่อน